นี่ คือต้นไม้ ซึ่ง คนทั่วไปรู้จักในนามไม้ประดับ หรือว่า ผัก นะ ซึ่งกินเป็นอาหาร นะกินเป็นผักยอดเนี่ยกินเป็นผักได้ ซึ่ง ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ เข้ามาไม่ได้เป็นพืชพื้นเมืองของไทย นะครับ เข้ามาในช่วงที่ลุงผ.อ. เด็กๆ ช่วงนั้น มีคน ไทยเนี่ยนิยมไปไปหาเงินหาทองต่างประเทศโดยเฉพาะ นิยมกันมากก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียหรือซาอุนะครับก็เรียกว่าไปขุดทองซาอุกัน ซึ่ง หลายคนก็ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย ร่ำรวยกลับมานะครับเพราะค่าของเงินอะไรเนี่ยก็จ้างสูง นะ ทีนี้ ในช่วงนั้นแหละจะมี นักร้องแต่งเพลงเมียซาอุบ้าง ของ คาราบาว ออกมาก็ได้รับความนิยม นะ ซึ่ง นอกจากว่า คน ไทยเนี่ย ไปไปหาเงินหาทองแถวภาคตะวันออกเอ่อแถวประเทศ แถบ ซาอุดิอาระเบีย หรือแถบแถบใกล้ประเทศใกล้เคียงเนี่ยนะ ก็ได้นำนำเอาพืช เนี่ยชนิดเนี่ยนะครับ เข้ามาปลูก แรกๆก็ปลูกแต่แถว ภาคตะวันตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานก็เรียกว่า มะตูมแขกนะจริงๆแล้วเมืองไทยก็มีมะตูมไทยอยู่นะซึ่ง หลายคนก็ได้รู้จักนะเป็นไม้มะตูมไทยเนี่ยเป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ นะครับ ลูกก็โต อันนี้ก็คือมะตูมแขกนะชื่อของมันคือมะตูมแขก หรือมะตูมซาอุนะเรียกสั้นๆหรือบางคนเนี่ยเรียกว่า สะเดาบาเรลนะสะเดาสะเดาบาเรน ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่แถวตะวันออกกลางนะครับ มันอยู่เป็นพืชพื้นเมืองของทวีป อเมริกาใต้นะอเมริกานี่เป็นเป็นทวีปใต้และเหนืออยู่นะครับ ซึ่ง อเมริกาใต้ก็ อยู่อยู่ช่วงพวก บราซิลพวกเนี้ยนะครับหลายๆประเทศ ซึ่งจริงๆแล้วมะตูมแขกเนี่ย นะหรือว่าสะเดาบาเรนเนี่ย เป็นพืชที่เป็นพืชพื้นเมืองหรือมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้นะครับ เขาว่ากันว่าเป็นไม้ประดับอยู่ในวง หรือพวกเดียวกับมะม่วงนะวงมะม่วง ใบนี่จะเล็กนะครับใบเล็ก นะ แล้วก็มีกลิ่นฉุนเหมือนกับมะตูมไทยมะตูมป่า บ้านเรานะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเจตนาของคนนำเข้าก็คือเอามากินเป็นผัก นะครับ ยอดนี่กิน เป็นผักนะครับเป็นผัก แกล้มเรือแนมกับ ขนมจีนบ้าง บ้านลุงปอเรียกว่าเนาะน้ำแกงนะน้ำแกงเผ็ด นะครับ หรือว่าจิ้มน้ำพริก ได้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบนะครับ ซึ่งมะตูมแขกเนี่ย นอกจากเอามาเป็นผักแล้วหลายคนนิยม ปลูกในกระถางนะครับปลูกในกระถาง เป็นไม้ประดับก็สวยงามไปอีกแบบเพราะว่าลูกจะออก เนี่ยเวลาสุกแล้วจะจะเป็นสีแดงเหมือนในภาพนะครับต้นเตี้ยนะต้นเตี้ย ซึ่ง อย่างที่ลุงปอว่าแหละนะครับ เข้ามาในเมืองไทยก็ โดยนำเข้ามาจาก คนงานที่ไปหางานทำไปขุดทองซาอุที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็นำเข้ามานะครับนำเข้ามาซึ่ง หลายปีมาแล้วนะครับ หลายปีมาแล้วตอนที่ลุงปอเด็กๆตอนนี้ลุงปอก็อยู่ในวัยเกษียณ แรกๆก็เอามาปลูกแต่อีสานแล้วก็ ขยาย ไป ไปทั่วนะครับ คนก็ นิยม ส่วนใหญ่คนจะนิยมเอามาปลูก เป็นรั้วข้างบ้านในเป็นพืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ เด็ดยอดนะครับยอดอ่อนแบบนี้นะแบบนี้ในภาพเนี่ยแล้วก็เอามากิน เป็นอาหารนะครับเป็นอาหารแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนก็เอามาใส่กระถาง นะ ทำเป็น เลี้ยงให้มันแคระนะครับเลี้ยงให้แคระก็สวยไปอีกแบบเพราะใบมันเล็กเหมาะสำหรับทำไม้แคระเหมือนกัน นะครับเหมาะทำไม้แคระเหมือนกัน ซึ่ง ก็ยัง ยังคงการเป็นมะตูมอยู่นะถึงเป็นมะตูมเตี้ยหรือมะตูมแขกหรือมะตูมซาอุเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็คือ ถ้ากินแบบแบบสดนี่จะได้ประโยชน์นะครับกินยอดพวกนี้แบบสดได้ประโยชน์เพราะว่าจะเพิ่มกากใย นะทำให้ถ่ายดีนะถ่ายคล่อง นะซึ่งมีมีคุณสมบัติทางสมุนไพรเหมือนกันก็คือเป็นยาระบายนั่นเอง แต่ถ้ากินเยอะๆนะระวัง นะขี้รั่ว นะขี้รั่วหรือท้องเสียนะหรือถ่าย นะ อันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นกินให้พอพอดีนะและจะมีประโยชน์นะครับ ทุกอย่างแหละนะครับกินดีๆแล้วจะมีประโยชน์สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ก็ ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงผอ.ด้วยนะครับสวัสดีครับ